ล่าสุดเหมือนในไอจีเรามีคนติดตามเยอะมากเลยแต่ว่าแต่ว่าเหมือนกับว่าลารูปแต่ละรูปคือเหมือนรีวิวสินค้า
ครับ อ๋อ คือมันเป็นรูปมันเป็นรูปที่อยู่ใน commit ของพรีเซนเตอร์ด้วย แล้วก็เอ่อรูปงานที่ที่ขายด้วย แต่ว่ารูปที่เป็นไลฟ์สไตล์เราก็ยังมีอัปเดตให้ให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ แต่อาจจะอัพเพิ่มขึ้นมากกว่าแต่ก่อนนิดนึงอะไรอย่างนี้ครับ
ยัง
ครับ
พุทธถ้าคุณคุณมองว่าเออเราพยายามรีวิวรูปสินค้าในไอจีมากเกินไปเหมือนขายของอย่างเงี้ยเรา
ค่ะ ยัง อ่าขายของ
เออ
ครับผมเดี๋ยวจะพยายามลดลดให้นะครับผม
เออ
ครับผม
เออเราซีเรียสไหมพุทธถ้าคนมองเราแบบเนี้ย
ใช่
ก็ถามว่าซีเรียสไหมก็นิดนิดนึงนะครับ คือจริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราด้วย แต่ว่าคือบางอันเดี๋ยวนี้คือมันอย่างพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยฮะเราก็ต้องมีลงโปรโมทให้เขาหรือว่างานที่ที่ที่เขาติดต่อมาบางอันก็ต้องแบบมีลงโปรโมทหรือว่าอยู่ใน commit ที่ทางบริษัทคุยไว้ให้ เราก็ต้องเอ่อลงอะไรเงี้ยฮะ
กลัวไหมคนมองว่าเราใช้ฐานแฟนคลับที่เยอะของเราในการหาแบบหารายได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อจริงๆไม่ได้กลัวนะครับ เพราะว่าเราเราไม่ได้ไปบังคับให้เขาใช้สินค้าตัวนั้น เพียงแค่เราเอามาบอกต่อว่ามีสินค้าอันนี้มีผลิตภัณฑ์อันนี้ที่ถ้าเกิดว่าใครเจอปัญหาที่มันเข้ากับผลิตภัณฑ์ หรือว่าเหมาะกับผลิตภัณฑ์ก็ลองเอาไปใช้ดูได้ครับครับผม
เจอกระแสนี้นอยไหมคะเฮีย
เอ่อไม่ไม่นอยครับเป็นเรื่องเข้าใจได้คนอื่นรีวิวเยอะกว่าผมอีกครับผม
เออ
หลายคนมองว่าเรา
ครับ
ต่อไป
hard sell ไปหรือเปล่าอะไร
เออ
อะไรนะฮะ
เรา hard sell ไปหรือเปล่า
ไม่ hard sell ไหมคือจริงๆเราไม่ได้ hard sell ครับคือสุดท้ายแล้วมันก็เอ่อเราเจอกันตรงกลาง ลูกค้าเจอกับเราตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
อย่างทุกตัวที่รีวิวนี่เป็นของลูกค้าหมดเลยเหรอ
เป็นของลูกค้าหมดเลยครับครับผม
ไอ้หลักๆที่พูดลงคือหมายความตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ก็จะมีที่เราเป็นเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วด้วย ใช่ครับ
อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์เยอะไหมคะ
ปีนี้พรีเซนเตอร์เยอะไหมครับ
พรีเซนเตอร์มีมีเท่าเท่าที่เห็นเนี่ยครับแต่อาจจะมีเพิ่มมาอีกนิดหน่อยครับผม
กี่ตัวครับปีนี้
น่าจะประมาณสามตัวครับครับ
เนี่ยค่ะ
ครับ
ล่าสุด
ล่าสุดอ่า
แล้ว
อะไรนะฮะ
หัวจรดเท้าเลยนะ
รายได้
หัวจรดเท้าหมายถึงว่า
หมายถึง
เออพรี
พรี
สินค้า
เซนเตอร์
เซนเตอร์พรีเซนเตอร์
สินค้า
อ๋อยังไม่
ตั้งแต่เส้นผมยัง
ยังไม่ถึงขนาดนั้นใช่ครับผมก็ยังประประมาณประมาณหนึ่งเอาให้เข้ากับ character เราด้วยมากกว่าครับครับผม
ล่าสุดเป็นพรีเซนเตอร์มอเตอร์ไซค์ด้วย
มอเตอร์ไซค์ครับ
อ่
เป็นไงฮะ
ครับ
า
วัยรุ่นดีครับ ก็ตามที่เราได้เห็นไปในภาพยนตร์โฆษณาครับก็เอ่อเป็นรุ่นรถรุ่นใหม่ครับที่เหมาะสำหรับคนยุคใหม่ คนที่ชอบอะไรที่ที่วัยรุ่นแล้วก็ทันสมัยครับผม
ถามถึงรายได้ในไอจีบ้างรีวิวเยอะขนาดนี้ได้เพิ่มมาเดือนละเท่าไหร่คะ
อะไรนะฮะ
รายได้ในเออ
ได้เพิ่มไม่เยอะเราไม่เยอะครับผมเพราะว่าเพราะว่าคือเราก็ทำงานด้วยเราไม่มีเวลามามารับอีเวนต์ด้วยเพราะว่าเราถ่ายละครเยอะอะไรเงี้ยครับบางทีเอ่อภาพใน Instagram อะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยฮะให้เราไปผ่อนรถผ่อนบ้าน
ผ่อนรถผ่อนบ้านได้ด้วยเหรอคะ
หมายถึงว่าก็เอาไปไปผสมผสมกันไม่ถึงครับครับผม
มันฟินอะไร
แล้วรายได้ของโฆษณาล่ะคะที่มาเข้ามาใหม่ๆบ้าง
ก็ ก็ดีครับมันก็เป็นเป็นรายได้ส่วนหนึ่งครับที่เราเอาไปเผื่ออนาคตเราอยากทำธุรกิจหรือว่าเราอยากจะลงทุนหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเดี๋ยวเราต้องรอให้เป็นโปรเจกต์ในอนาคตครับครับผม
เนี่ยค่ะ ล่าสุดเหมือนกับเฮียลงมี fan meeting เหมือน meeting อะไรอย่างเงี้ยค่ะร้องเพลง
ครับ
ค่ะหลายคนเลยมองว่าเหมือนเฮียเกาหลีมากๆเลย
<laughs> เอ่อ
มี meet ตรง meeting บ่อย
คือจริงๆ อันนี้มันก็ก็เป็นเป็น fan meeting ที่ที่ทางกาเกาอะไรเงี้ยครับเขาอยากจะมาสนับสนุนแล้วก็ให้เรามี fan meeting เราก็
ๆกาเกา
ครับเป็นแอปพลิเคชันสำหรับแชทที่มาจากเกาหลี แล้วเราก็มีกิจกรรมร้องเพลงด้วยมีเล่นเกมด้วยมีแจกของที่ระลึกให้กับแฟนคลับที่มาด้วย
อ๋อ ค่ะ
ห้าร้อย คนครับ
ค่ะเลยอืม
เราค่อนข้างจัดบ่อยและถี่ไปไหมคะพี่คะ
ถ้า fan meeting จริง ๆ คือครั้งนี้ครั้งครั้งแรกนะฮะ
อืม
ครับผม
กับดักหมอนั้นเป็ดรักนะเป็ดโง่แล้วก็
ตอนนั้นเป็นโง่ใช่ครับ อันนี้เป็น fan meeting ของของพุฒเองคนเดียวใช่
หลายคนเลยมองว่าเฮียเกาหลีไปแล้วอะไรอย่าง
เกาหลีไปแล้วยังคนไทยครับผมยังตื่นเช้ามายังสวัสดีครับ ไม่ใช่อันยองอาเซโยนะครับ ครับผม
กลัวคนจะมองว่าแบบมันเออเป็นประเด็นดราม่าอะไรอย่างงี้ไหมคะว่าแบบงานเยอะกว่าคนอื่นพยายามทำ up look เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเรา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 แต่งตัวเราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่ที่ติดตาม Instagram หรือว่าใครที่ติดติดตามการแต่งตัวของเราคือเราเราเป็นคนที่คือไม่รู้ว่าแต่งออกมาแล้วมันมันดูเหมือนเกาหลีขนาดนั้นเชียวหรอแต่ว่ามันเป็นสไตล์ที่ที่เรารู้สึกว่ามันมันเข้ากับเรา แล้วก็ไม่ได้แต่งตัวเยอะอะไรเสื้อยืดกางเกงรองเท้า หมวกบ้างแว่นตานิดหน่อยครับ
อย่างกระแสดีอย่างนี้แล้ว fan meeting จริงๆของเฮียจะมีไหมคะ
ก็ถ้า fan meeting จริงๆก็จริง ๆ ก็อยากอยากมีนะครับ แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอน ก็อาจจะสักปีหน้าคงดูจังหวะแล้วก็ดูโอกาสด้วย
แต่ก็มีแน่มี plan แน่นอน
ก็มี plan ก็จัดแล้วอยากจัดอีกครับ เพราะว่ามีหลายคนที่ไม่ได้มาก็เรียกร้องเหมือนกันว่าโหพลาดไปไม่ได้เป็นหนึ่งใน ห้าร้อย คนครับผม
อ่าโอเค
พี่พูดค่ะขอถามถึงกระแสหนึ่งที่บอกว่าตอนนี้เราละครมาหลายเรื่องแล้ว แต่ว่ายังยังไม่ค่อยพัฒนา
สลีเสนอนะ
หลายคนยังมองว่าเราแบบเล่นมาหลายเรื่องแล้วแต่ฝีมือยังต้องพัฒนาอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะฮะ แน่นอนครับก็เล่นละครเรายอมรับครับว่าคือแต่ละเรื่องเนี่ยมันบทมันยากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มันต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เราก็ยอมรับครับว่าเราก็ยังไม่ใช่นักแสดงที่เล่นได้โอ้โห the best ที่สุดดีที่สุดในในทุกๆฉากในทุกๆซีนเราก็เราก็มีวันที่เราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มีวันที่เรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็เข้าใจได้ครับ แล้วก็พยายามจะพัฒนามันต่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเราให้เกียรติทุกงานที่ที่เราทำครับเช่นกันเหมือนดีเจเหมือนพิธีกรวันแรก ๆมาเราก็พูดไม่รู้เรื่องเราก็พูดอะไรไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยจนเวลาผ่านไป สี่ ปี เราก็รู้จักเลือกที่จะพูดในสิ่งที่ที่มันสำคัญต่อคนดูอะไรเงี้ยละครก็เช่นกันนะครับ
พอล่าสุดเรามาจับไมค์ร้องเพลงแล้วคนอื่นเขาก็จะมองว่าเราเนี่ยนอกจากแบบพอละครยังไม่เต็มที่เรายังมาเอาเพลงอีกอะไรอย่างเงี้ยจะ
ไม่ได้ร้องจริงจังครับผมอันนั้นมันเป็นเป็นเพลงในในละครครับครับผมไม่มีซิงเกิลไม่มีการทำอะไรแน่นอนนั้นเป็นเป็นเพลงแล้วก็เอ่อ cover แล้วก็จากในละครครับทุกคนอุ่นใจได้นะครับ ผมไม่ร้องเพลงแน่นอนครับผม <laughs>
แต่ทางผู้ใหญ่ก็ค่อนค่อนข้างจะโปรโมทหนักเหมือนกันนะเพลงแสนล้านนาที
มันเป็นช่วงละครด้วยแหละครับ มันก็ใกล้จะลาจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เดี๋ยวคงหมดช่วงละครก็ก็คงจะซาซาลงแล้วครับผม
แต่กลายว่า
แต่
มันตลับกันว่าแฟนคลับมาสนับสนุนมี
เออ
feedback ดีชื่นชมมากอะไรเงี้ยพุฒ
ชอบสามวัน สองแสน
อ๋อ
ส่วนตัวเราดีใจไหมพุฒ
ก็เป็นกำลังใจให้ให้นักร้องมือสมัครเล่นอย่างเราได้ได้ได้อ่าโอเคอย่างน้อยๆก็ก็มีคนคนชมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยฮะไม่ใช่ว่ามีคนด่าอย่างเดียว
หายเหนื่อยไหมคะ
ครับ หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยครับเขินมากกว่าครับคือจริงๆเราไม่ถนัดเรื่องร้องเพลงอะไรเงี้ยตอนที่เพลงเรามี เอ็ม วี ถ่าย lip sync เปิดในวิทยุเราก็รู้สึกแปลกๆเพราะว่าเราเป็นดีเจมาก่อนเราจะเปิดแต่เพลงคนอื่นครับ
ค่ะ แล้วอัปเดตความรักบ้างค่ะ
ได้แอบไปเพลินตัวเองว่าไง
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะกับพี่จุ๋ยมีเวลาเจอกันไหมคะ
เรื่อยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับครับผม
เออมีเวลาไปไหน
ก็เหมือน
ครับผม
มาไหนกันไหมคะ
เหมือนกับว่าพี่พุฒก็บอกว่าพี่จุ๋ยนี่สนิทที่สุดแต่ว่ามีคนมองว่าไม่มีรูปคู่โพสต์เลยว่าเออสวี
เออ
เออ
ทกันนะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีจะมีเลย
ครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวโพสต์ให้ดูครับผมครับ
แสดงว่ามี
ครับ
plan วิ่งเที่ยวกับพี่จุ๋ย
ไม่มีแผนหรอกครับเอาเอาเป็นว่าให้มันให้มันเป็นเรื่องของความเหมาะสมแล้วก็เป็นเรื่องของงานหรือโอกาสที่เราได้เจอกันมากกว่าครับ
อย่างยุ่งทั้งคู่เจอ
ครับ
อ่า
อาทิตย์หน้า
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวหรอกนะครับคือจริงๆแล้วเราเราก็ให้เกียรติกับให้เกียรติกับเอ่อนางเอกที่เราเล่นด้วยอย่างช่วงนี้เราเราเล่นละครกับยิปโซเราก็จะลงรูปคู่กับยิปโซเยอะหน่อยอะไรเงี้ยให้มันเป็นเรื่องของของงานเป็นล็อตๆไปดีกว่าครับผม
ไม่กลัวพี่จุ๋ยน้อยใจหรอครับ
อะไรนะฮะ
พี่จุ๋ยจะไม่น้อยใจแย่หรอ
ฝากถ่ายให้หน่อยสิครับพี่
เออ
ครับ
แต่ก็ยังมีเวลาไปไหนมาไหนกันบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยนะครับแล้วแต่แล้วแต่ว่าจังหวะว่างอะไรอย่างงี้ดีกว่าครับ
แต่คุยกันตลอด
แล้วเดี๋ยวนี้ได้เจอ
ก็คุยกันเรื่อยๆครับ
ได้เจอพี่จุ๋ยบ่อยไหมคะช่วงนี้
ก็แล้วแต่ว่าว่างตรงกันก็ก็คงได้มีโอกาสเจอกันบ้างครับผมแต่ว่าเดี๋ยวคงจะได้เจอกันเยอะขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่ายละครด้วยกันครับ
หลายคน หลายคนจะลุ้นว่าเรียกแฟนหรือยังคะ
อะไรนะฮะ
หลายคนจะลุ้นว่าเรียกแฟนหรือยังคะ
ใช่แล้วเดี๋ยวบอกนะครับพี่ครับผมนี่กระซิบถามกันทุกครั้งเลยอ่ะครับผม
เออ
แล้วมีอีกกระแสหนึ่งด้วยแฟนคลับพี่จุ๋ยเข้าไปเมนด่าในไอจีของแฟนเก่าพี่จุ๋ย
ครับ ครับ อ๋อเหรออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับผมไม่ไม่ไม่ทราบเลยฮะครับครับ
ครับ จุ๋ย
ครับ
เหมือนในรูปเหมือนกับว่า
นี่ถามเรื่องความรักนี่จะเปลี่ยนจากซับเหงื่อเป็นซับน้ำตาแล้วนะ
กลัวมันจะเป็นปัญหาบานปลายไหมคะเรื่อง
ใช่กลัวไหมคะ
เออผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามีการเข้าไปคอมเมนต์เอ่อถึงแฟนเก่าหรือคอมเมนต์ว่าอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ทราบจริงๆครับครับ
จะมีออกมาห้าม
ก็เป็นเรื่องของ Social Network ครับเราเราไม่ไม่ไม่ได้ไปตามดูอยู่แล้วเราไม่รู้ว่าเขาว่าอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยครับครับผม
มีอะไรอยากจะฝากถึงนักเลงคีย์บอร์ด
ก็เอ่อเราคงไม่ได้ไปแตะอะไรอะไรเงี้ยครับก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันมีความสุขรู้สึกดีก็ก็เอาที่สบายใจครับครับผมสบายใจ
โอเค โอ
กลัวมี
ครับ
เค
ปัญหาไหมคะเรื่องนี้กลัวมีปัญหา
สลิปไม่จบเหรอวะ
เอ่อจริงๆไม่กลัวครับก็ก็อย่างที่บอกครับว่าเราเรายืนอยู่ในในจุดนี้เราก็เราก็ทำใจพอรับได้ครับก็อย่างที่เคยพูดไปว่าใครชมเราก็ยิ้มครับใครไม่ได้ชมใครว่าเราก็เราก็ยิ้มอยู่ดีครับผมก็อยากจะขอบคุณมากกว่าที่บางทีมีเขียนถึงแบบนั้นแบบนี้มันก็กลายเป็นแบบเตือนสติเราด้วยแล้วก็เป็นเป็นแรงผลักดันให้เราเอ่อระวังตัวมากขึ้นหรือว่าก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรเราก็ต้องคิดมากขึ้นครับครับผม
คือแฟนคลับเขามาด่าถึงขั้นเทียบความสวยของพี่จุ๋ยกับแฟนเก่าของเรา
อันนี้ไม่ทราบเลยฮะครับผมครับ
เออ เออเคยไปปลอบใจไหมคะ
อะไรนะครับ
ได้ไปปลอบใจไหม
ไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับอันนี้
ได้ยินแบบนี้จะไปปลอบใจไหมคะ
ไม่ดีกว่าครับอยู่เฉยๆดีกว่าครับครับผม
ไม่กลัวสองคนจะมีปัญหากัน
จบ
กลัวสองคนเขาจะมีปัญหา
สิบนาทีแล้วแก
ไม่ไม่กลัวครับครับผมอย่างที่บอกไม่คือไม่รู้เรื่องว่าใครว่าอะไรกันบ้างครับเราก็เราก็ปล่อยเลยตามเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปตามอยู่แล้วครับครับผม
เป็นห่วงความรู้สึกแอนไหมอะเพราะเขาก็เป็นคนนอกวงการแล้วมาเจอกระแส
ผมเชื่อว่าเขารับมือได้ครับเพราะว่างานที่เขาเคยทำมันก็เป็นงานที่ที่เอ่ออยู่กับวงการบันเทิงมาก่อนด้วยครับครับผม
อย่างทุกวันนี้ก็ไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหม
ไม่ได้คุยเลยครับครับผม